สวัสดีค่ะพบกับช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบสำหรับการเยียวยาเกษตรกรรอบที่2นะคะเตรียมลุ้นได้เลยค่ะเดี๋ยวมาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะว่าโควิดมารอบ2นี้จะได้อะไรบ้างนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมและก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะเฉลิมชัยสั่งอัปเดตทะเบียนเกษตรกรเตรียมเยียวยาเกษตรกรรอบที่2หวังให้ครอบคลุมทุกกลุ่มจากโควิด -19 ระลอกใหม่นะคะเกษตรกรลองคลิกนะคะ www.เยียวยาเกษตรกร .com นะคะทบทวนไปพลางก่อน ซึ่งเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2564 นะคะนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เปิดเผยว่าหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะนายกรัฐมนตรีได้แถลงภายหลังการประชุมครม.เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2564 ที่ผ่านมาเรื่องการเยียวยาประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดยได้มอบหมายรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจนะคะและก็กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณนั่นเองในส่วนของกระทรวงเกษตรนะคะล่าสุดนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้สั่งการให้นายทองเปลวนะคะปลัดกระทรวงเกษตรเตรียมความพร้อมในการเยียวยาเกษตรกรเพื่อความรวดเร็วทันทีนะคะที่มีการชัดเจนว่า รัฐบาลจะเยียวยาอย่างไรนะคะก็คือมีการเตรียมความพร้อมนะคะนอกจากนี้ยังมีการมอบหมายให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรในฐานะนายทะเบียนตรวจสอบรายชื่อเกษตรกรที่เคยขึ้นทะเบียนในโครงการเยียวยาเมื่อปีที่แล้วนะคะซึ่งเกษตรกรเกือบ 8 ล้านรายได้รับเงินเยียวยารายละ 15,000 บาทโดยการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงเดือนละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนนั่นเองค่ะระหว่างเดือนมิถุนาถึงเดือนสิงหาคมโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะคะยังมอบนโยบายให้กับเกษตรกรรายใหม่ที่ตกหล่นสามารถลงทะเบียนได้ครบถ้วนนะคะโดยต้องครอบคลุมไม่ทิ้งใครไว้นะคะทุกขั้นตอนต้องตรวจสอบความถูกต้องด้วยสำหรับโครงการการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด -19 ในปี 63 นะคะในฐานะนายทะเบียนจะส่งรายชื่อเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและได้ตรวจสอบให้ธนาคารธกส.โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรกว่า 100,000 ล้านบาทค่ะซึ่งประกอบไปด้วยเกษตรกรกลุ่มพืชกลุ่มปศุสัตว์กลุ่มประมงกลุ่มหม่อนไหมกลุ่มชาวไร่อ้อยและก็ กลุ่มชาวไร่ยาสูบนะคะ โดย 2 กลุ่มหลังนี้ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงอุตสาหกรรมและกระทรวงการคลังตามลำดับ โดยส่งทะเบียนเกษตรกรผ่านสสก.ก่อนส่งให้ธกส.โอนเงินให้เกษตรกรโดยตรงค่ะ ทั้งนี้กระทรวงเกษตรนะคะ โดยนโยบายเทคโนโลยีเกษตร 4.0 ได้พัฒนาปฏิรูปการบริหารและก็การบริการด้วยเทคโนโลยีนะคะ ก็อย่างเช่น จัดตั้งศูนย์ข้อมูลเกษตรแห่งชาติ มี Big Data นะคะ ที่ทำให้มีฐานข้อมูลเกษตรกร พร้อมดำเนินการในทุกภารกิจ โดยเฉพาะการเยียวยาเกษตรกรกลางปีที่แล้ว สามารถส่งฐานข้อมูลเกษตรกรให้ธกส.ภายใน 5 วันทำการนะคะ หลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติเยียวยาเกษตรกร โดยรัฐบาลหรือว่ารัฐมนตรีเกษตรนะคะ มีความห่วงใยเกษตรกรอย่างมากจากผลกระทบจากโควิด-19 และก็ย้ำนะคะ ให้ช่วยเหลือเยียวยาถึงมือเกษตรกรให้เร็วที่สุดค่ะ และนี่ก็คือเป็นการเตรียมการนะคะสำหรับเงินเยียวยาเกษตรกรเหมือนปีที่ผ่านมา ซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด-19 นั่นเองนะคะ ก็รอลุ้นกันนะคะสำหรับเยียวยาเกษตรกรรอบ 2 ที่จะเกิดขึ้นค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวดีๆมาแจ้งเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ